คุณกำลังอยากจะสร้างกล้ามเนื้อหรือลดน้ำหนักนะครับ การกินโปรตีนมากขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะมันจะช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มมากขึ้นครับ สำหรับคนที่อยากจะหาโปรตีนมาทดแทนนะครับ ตลอดทั้งวัน ผมก็แนะนำตัวนี้เลยครับบูโปรตีนนะครับบูโปรตีนนะครับ ตัวนี้ทำมาจากซอยโปรตีนหรือโปรตีนถั่วเหลืองนั่นเอง เหมาะสำหรับคนกินเจ ไม่ดื่มนม ไม่กินเนื้อสัตว์ตัวนี้จะเหมาะอย่างมากเลยนะครับ เพราะตัวนี้นะครับซองหนึ่งหน้าตาอย่างนี้ ยี่สิบห้ากรัม และไม่พอนะครับ ตัวนี้นะครับยังได้รองรับจาก Samsung Insurance ด้วยอ่าอีกหนึ่งข้อดีตัวครับยังมีสารของคาเทมเฟนะครับ สารให้ความหวานแทนน้ำตาล เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาชงดูกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับบูโปรตีนนะครับ ฉีกง่ายครับ มีที่ฉีกให้นะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำไปประมาณ สองร้อยมิลลิลิตรนะครับ โอ้ น้ำสีฟ้าสวยมากเลยอ่ะ เอ้ยมันน่ากินมากเลยค่อยเจอค่ายไหนทำซอยโปรตีนสีนี้มาก่อนในชีวิตเลย นี่คือเจ้าแรกที่ผมเจอนะครับ เฮ้ยมันก็ชงง่ายนะ คุณลองดูสิ ผมเขย่าแป๊บเดียวอ่ะมันละลายแล้วเนี่ย เฮ้ยมันเร็วมากเลยอ่ะ ผมเขย่าแค่แป๊บเดียวละลายแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง วิหอมกลิ่นผลไม้ มันเหมือนคอฟฟิโก้นิดนึงนะครับ หอมดี หวานแต่แบบไม่มีน้ำตาลอ่ะคล้ายๆผลไม้ มีความเป็นมิ้นท์หน่อยๆ เย็นหน่อยๆออกมาถ้าเกิดคุณใส่กับน้ำเย็นเข้าไปบอกเลยว่ารสชาติมันออกมาดีมากๆเลยครับ กินแล้วสดชื่นขึ้นมาทันทีสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองซอยโปรตีนอะไรมาก่อนนะครับ พวกโปรตีนถั่วเหลืองลองกินตัวนี้ดูครับ แล้วคุณจะชอบมากเลยครับ
อร่อยกว่าที่คิดครับผม
อร่อย อร่อยกว่าที่คิดอร่อย
รสชาติโอเคมากครับ
อร่อยค่ะ ไม่มีกลิ่นถั่วเหลืองเลยทำให้เราเฟรชชี่ขึ้น